มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้ยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์ของพระเอกตลอดกาลขวัญใจคนไทยอย่างคุณเอกสรพงษ์ชาตรีนั่นเองค่ะ สำหรับคุณสรพงษ์นั้นเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเป็นนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทยที่ได้รับรางวัลทางการแสดงจากหลายๆสถาบัน เช่น รางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องสัตว์มนุษย์ ชีวิตบัดซบ รางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ จากเรื่องถ้าเธอยังมีรัก เป็นต้น ทั้งยังเป็นผู้ที่ได้รับการเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านเกิดของเขาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านเกิดของคุณสรพงษ์นั้นเป็นบ้านสองชั้น ซึ่งเป็นบ้านไม้แบบเก่าเหมือนสมัยโบราณ อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดของเขา ซึ่งบ้านหลังนี้เขาได้ยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในอยุธยา ซึ่งกรมพัฒนาชุมชนใช้เป็นแหล่งกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้หวังจะได้ช่วยเหลือชาวบ้านและคนที่ลำบาก กระตุ้นให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ภายในบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์ชีวิตขนาดย่อมที่ได้รวบรวมภาพถ่ายของคุณสรพงษ์และครอบครัว ติดโปสเตอร์ภาพยนตร์เก่าๆที่เขาแสดงเอาไว้มากมาย รวมไปถึงภาพถ่ายของเขาในสมัยก่อนด้วย ศิลปินแห่งชาติอย่างเขามีผลงานพิสูจน์ฝีมือมาแล้วนับไม่ถ้วน รวมไปถึงเรื่องราวชีวิตซึ่งก็มีเรื่องเล่ามากมายให้ทั้งเหล่าแฟนคลับและคนรุ่นหลังได้ศึกษากัน เป็นสถานที่เก็บความทรงจำและความภาคภูมิใจของชาวตำบลบ้านใหม่ ที่มีบุคคลสำคัญระดับประเทศ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนและลูกหลานคนบ้านใหม่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักแสดงที่โด่งดัง แต่เส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะชีวิตในวัยเด็กนั้นลำบาก ไม่มีไฟฟ้าใช้ พอถึงกลางคืนต้องอาศัยแสงสว่างจากตะเกียงกระป๋อง ส่วนของเล่นในวัยเด็กของเขาคือยางหนังสติ๊กที่โยนให้ลงหลุม เขาเคยเป็นนักแสดงตัวประกอบในละครโทรทัศน์มาก่อน เคยแสดงภาพยนตร์เรื่องสอยดาวสอยเดือนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ในตอนนั้นออกมาเพียงแค่ฉากเดียวไม่มีบทพูดอะไรเลย ส่วนปีถัดมาได้แสดงภาพยนตร์เรื่องฟ้าคะนองที่เป็นตัวประกอบเช่นเคย ไม่มีบทบาทโด่งดังอะไรนัก จนกระทั่งภาพยนตร์เรื่องที่สี่ เรื่องมันมากับความมืด ที่ได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรก จากผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม หลังจากนั้นก็ได้แสดงภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมแทบทุกเรื่อง มีผลงานการแสดงมากกว่า ห้าร้อย เรื่องเลยทีเดียว ส่วนเสน่ห์ของเขานอกจากจะเป็นหนุ่มหน้าไทยแล้ว ยังเป็นคนถ่อมตัว เขามักกล่าวว่าตนเองเป็นนักแสดงที่เล่นไม่เก่งอยู่เสมอ หากท่านผู้ชมสนใจพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ โดยตำบลบ้านใหม่นี้ตั้งอยู่ริมสองฝั่งคลองบางแก้วที่เป็นคลองสายสำคัญ แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาบรรจบกับแม่น้ำลพบุรีที่อำเภอมหาราช นับว่าเป็นเส้นทางสายคมนาคมที่สำคัญตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว จึงทำให้เกิดการพัดพาดินตะกอนแม่น้ำเจ้าพระยามาสะสมอยู่ในพื้นที่คลองในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ